เป็นเยาวชนของชาติต่อไป ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่า จะได้แสดงให้เห็นว่าทั้งสองนั้น เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบมีวุฒิการศึกษาเป็นพื้นฐาน ย่อมแสดงว่า และย่อมหมายความว่า และเป็นที่เข้าใจว่า เจ้าบ่าวนั้น จะได้นำพาครอบครัวคือเจ้าสาววันนี้นะฮะ นำพาครอบครัวที่เกิดขึ้นใหม่ เป็นครอบครัวที่มีความเข้มแข็ง และเป็นครอบครัวที่จะไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ได้อย่างมั่นคงแน่นอน ท้ายสุด และที่สำคัญ ในฐานะที่เป็น ผู้แทนราษฎร แล้วก็มีครอบครัวแบบนี้มาก่อน ผู้ใหญ่เคยสอน นะ แล้วคุณแม่เคยสอนไว้ว่าการที่ทั้งสองจะอยู่ด้วยกันนั้น ก่อนอื่น เราต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คำว่าเกื้อกูลนั้น ทั้งในยามทุกข์ยามสุขก็ต้องดูแล ต่างฝ่ายต่างดูแลซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็หวังใจเป็นที่สุดว่า ทั้งสองนั้น ก็จะต้องทำหน้าที่ ที่ดีต่อกันนะครับ และท้ายสุด ก็ต้องขออนุญาต กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติด้วยความเคารพสักครั้งหนึ่งนะได้โปรดยืนขึ้น เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันดื่มอวยพรให้กับคู่สมรสไปพร้อมกัน เนื่อง ในงานเลี้ยงฉลองงานมงคลสมรส ระหว่างคุณรัฐกรเทียมรัตน์และคุณรัตดาวันกิจจันทร์ คู่สมรสในค่ำคืนวันนี้ กับผมและท่านผู้มีเกียรติ ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลาย โปรดดลบันดาล ประสิทธิ์ประสาทพร ให้การสมรสของทั้งสอง นับต่อจากนี้เป็นต้นไป ขอจงประสบแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่ดีที่สุด และที่สำคัญอย่างยิ่ง ชีวิตการสมรสก็ขอให้มั่นคง รักกันด้วยความอบอุ่น และที่สำคัญต่อไป ก็ขอให้ทั้งสองนั้น ได้จดจำปฏิญาณคำมั่นที่มีต่อกัน ตั้งแต่เช้าจวบจนถึงขณะนี้ว่า เราทั้งสองนั้น จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแบบมีความสุข มั่นคงและถาวร ตลอดไป ใช่ ใช่ โย ใช่ โย